รักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
เมื่อ2ปีก่อน ผมก็แต่งเพลงซิงเกิลใหม่กันอยู่ครับแต่งกับมานั่งแต่งกับเพื่อนๆที่บ้านแล้วก็เราได้เพลงซิงเกิลเนี่ยชื่อว่าน่ารักอะไรเบอร์นี้มาแล้วก็เราก็ทิ้งตรงกลางไว้ว่าอยากมีท่อนแรปครับ เราก็นึกถึงว่าใครจะมาแรปดีเนี่ยคือในใจผมมันมีชื่อนิชคุณขึ้นมาเพราะว่าโทนเพลงมันใช่เลยพอพูดชื่อนิชคุณมาทุกคนบอกเฮ้ยบ้าไปแล้วไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
<laughs>
ทุกคนพูดอย่างนี้จริงๆพอแบบไปนั่งคิด2-3วันแล้วมันไม่มีชื่ออื่นจริงๆก็เลย อ่ะ ไลน์หานิชคุณแล้วกันว่านิชคุณครับที่มีเพลงไม่รู้ว่านิชคุณสนใจหรือเปล่าแล้วนิชคุณก็ตอบมาว่า โอ้ผมจะดีใจมากเลยครับก็เลยส่ง contact JOP มาให้คุยต่ออะไรเงี้ยผมก็เลยให้ทางค่ายไปคุยครับ
ผมว่าโอเคโอเค ตั้งแต่ตอนที่พี่เขาไลน์มาแล้วแต่ว่าก็คือต้องคุยกับทางบริษัทก่อนว่าจะยังไงอะไรยังไงขนาดจะไม่ได้ฟังเพลงผมก็โอเคไปก่อนแล้วเพราะว่า ผมเคยถ่ายโฆษณากับพี่โตฮะแล้วก็ เราก็ได้ลุกขึ้นตอนนั้นได้ขึ้นเวทีด้วยกันเมื่อประมาณ11ปีที่แล้วป่ะครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ10ปี
แล้วก็ตอนพี่โต แสดงคอนเสิร์ตผมก็ไปจอยกับพี่โตด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็แฟนคลับชอบมากครับมันเป็นบรรยากาศที่ พี่น้องร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็เลยก็คิดถึงบรรยากาศอย่างนั้นความรู้สึกอย่างนั้นก็ดีใจที่พี่โตไลน์มาหาผมมาถามผมมาก็เลยตอบผมตอบตกลงตอนนั้นไปเลย เอาผมไม่มีส่วนร่วมอะไรแล้วครับผมร่วมร้องอย่างเดียวครับ
มีส่วนร่วมแรปนี่เป็นครั้งแรกที่นิชคุณแรปภาษาไทยนะครับส่งไลน์มาให้นิชคุณเลยส่ง demo ไปให้ฟังเลยว่าเพลงนี้แหละครับพี่ว่ามันเหมาะดีอะไรเงี้ยคุณลองฟังนะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีท่อนแรปภาษาไทยไปให้คุณลองฝึกดู
อ่า
เขาก็ทำการบ้านมาครับนิชคุณเลยเพราะว่าเขามาถึงเขาบอกว่าผมตื่นเต้นมากนะครับพี่เพราะว่าผมไม่เคยแรปภาษาไทยมาก่อน
อืม มันต่างครับผมเพราะว่าคือจริงๆภาษาไทยผมไม่ได้พูดบ่อยขนาดนั้นเวลาอยู่ จะได้พูดก็เมื่อแบบเวลาผมโทรหาแม่อะไรอย่างเงี้ยครับโทรหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าแรปผมฟังแล้วมันเร็วมากเลยฮะผมก็เลยเป็นห่วงว่า เดี๋ยวผมจะทำให้เวลาการอัดเสียงเนี่ยมันยืดยาวเพราะว่าผมทำไม่ได้ผมก็เลยซ้อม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 จนให้มันติดปากอะครับผม ผมว่าแรปไทยยากกว่าครับเพราะว่าภาษาไทยการออกเสียงภาษาไทยเนี่ยยากกว่าเขาเรียกว่าอะไรวรรณยุกต์ปะฮะ
ใช่ครับ
ที่เสียงขึ้นเสียงลงอะครับ
อ่า
ภาษาเกาหลีเขาไม่มีอะครับแค่ต้องเราแค่พูดคำ แรปคำออกไปก็ได้แต่ว่าภาษาไทยมันต้อง ถ้าเราเพี้ยนมันก็จะฟังดูเพี้ยนเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเราตกลงว่าเราจะได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็หานิชคุณมาไทยพอดีเราก็มี เวลาวันหนึ่งครับที่จะมาอัดเสียงกันที่บ้านผมก็เลยบอกว่านัดมาที่บ้านผมเลยนี่แหละอะไรเงี้ยก็วันนั้นเป็นวันที่สนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นวันที่แบบ พอมาถึงปุ๊บเนี่ยนิชคุณเขาเตรียมตัวมาแล้วเขาก็ซ้อมแรปมาแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นอารมณ์ของการ reunion มากกว่าสำหรับผมนะเพราะว่าผมกับนิชคุณไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเขาเป็นแบบเป็นพี่น้องรู้สึกว่าเป็นน้องที่แบบ น่ารักเราไม่ได้เจอกันแล้วเรามีเวลากลับมาเจอกันทั้งทีก็นั่งคุยกันยาวก่อนแล้วก็อัดกันสบายๆเลยก็เป็นวันที่สนุกสนานครับแล้วก็เป็นวันที่แบบคุณพ่อคุณแม่น้องสาวทุกคนแบบรอถ่ายนิชคุณเพราะรู้ว่านิชคุณจะมาที่บ้านอะไรเงี้ยครับ <laughs> ก็น่ารักครับ
เหมือนกับแค่ผมไปเที่ยวบ้านพี่โตแล้วก็ทักทายกับครอบครัวพี่โตคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศก็เลยดูอบอุ่นเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แล้วก็วันนั้นถึงแม้ผมจะตื่นเต้นมีผิดมีพลาดบ้างแต่ทุกคนก็พยายามช่วยพยายามลุ้นพยายามเอาใจ ช่วยผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับอย่างแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่นิชคุณมาเหมือนกับมา featuring แล้วก็มาแรปภาษาไทยนะครับ
น่ารักอะไรเบอร์นี้ เบอร์อะไรอยากโทรหาสักทีอยากคุยทุกวันแบบว่าคุยข้ามปี
นั่นคือหนึ่งแล้วก็ moment น่ารักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่มันครบแบบ10ปีพอดีที่ผมเคยทำงานกับนิชคุณนะครับและผมเชื่อว่า ผมพูดตั้งแต่เราสัมภาษณ์ในห้องอัดแล้วผมบอกว่าผมต้องขอโทษแฟนเพลงด้วยทั้งแฟนเพลงเราและแฟนเพลงนิชคุณจริงๆแล้วเพลงนี้มันควรทำตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเราเพิ่งได้มีโอกาสทำเราเลยต้องขอโทษด้วยเพราะว่า มันผ่านมา10ปีเราเพิ่งได้มีโอกาสมาทำกันอะไรเงี้ยมันก็เลยมี moment มันมีความพิเศษหลายอย่างครับเวลามันผ่านไป10ปีอะแต่เรายังกลับมาแล้วความรู้สึกของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นระหว่างผมกับนิชคุณและระหว่างเรากับแฟนเพลงของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังมี
อืม
connection ที่รู้สึกว่ายังอบอุ่นอยู่มันเต็มไปด้วย moment ที่มันพิเศษครับเพลงนี้ครับ
เอาพี่โตก่อนดีกว่า
ผมอะฮะ ผมมาชอบตั้งแต่นิชคุณแรปแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่านี่มันเราไม่เคยได้ยินเสียงนี้แล้วก็มาแรปภาษาไทยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากที่แบบทุกอย่างเกิดขึ้นในโปรเจกต์นี้ผมบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเต็มไปด้วย อะไรที่มันยากไปหมดเนี่ยเราจะคิดว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะว่าเพลงตัวเพลงเองคนมาร่วมงานแต่ละคนเป็นยอดฝีมือทั้งนั้นเลยที่มาช่วยงานในโปรเจกต์นี้จนไปถึง MV ที่แบบ ยุคนี้ต้องเป็น New Normal แต่ทุกอย่างก็ออกมาได้อย่างดีและอบอุ่นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกประทับใจครับ
เวลาฟังเพลงนี้แล้วแบบ มันอดอมยิ้มไม่ได้อะครับผมด้วยเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ backing track เครื่องดนตรี มันคือเหมือนชื่อเพลงอะครับมันต้องน่ารักอะไรเบอร์นี้แบบฟังไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วยิ่ง MV ที่เราถ่ายไปของผมผมก็ถ่ายอยู่ของผมที่เกาหลี พี่โตก็ถ่ายของพี่โตอยู่ที่ไทยแล้วก็มาประกอบให้มันเข้ากันก็คือสร้างคอนเซ็ปต์ให้มันแบบ มันเป็นจนมันเป็นไปได้ครับ
ในเพลงนี้ผมรู้สึกว่าคำว่าน่ารักอะไรเบอร์นี้มันหมายถึงว่าเหมือนอารมณ์ว่าเหมือนกับเราเดินไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมคนนี้ไม่ต้องน่ารักอะไรขนาดนี้เนี่ย แล้วแบบบ่นกันอยู่สองคนอะไรเงี้ยว่าแบบทำไมต้องน่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ยนี่คือประโยคของที่มาภาษาเกาหลีในเพลงด้วยครับ
เพราะว่าตอนที่อัดอันนั้นพี่โตบอกว่าคุณ มันมีประโยคอะไรในเกาหลีไหมที่แบบเฮ้ยดูคนนั้นสิ เอาคนนั้นน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบลองนั่งคิดกับทีมงานดูว่า ก็ลองหลายเวอร์ชันมีลองอยู่สองสามเวอร์ชันหรือเปล่าครับ
ใช่เดี๋ยวเราเอาเวอร์ชันแรกเลยเวอร์ชันที่เขาไม่ตั้งใจอ่ะ มันดีสุดเลยเพราะเขาพูดมันแบบเหมือนพูดเล่นๆอ่ะแล้วมันตลกมากเลยมันแล้วคนหัวเราะว่าทุกคนแบบเฮ้ยชอบอันนี้แหละอะไรเงี้ย
ทุกคนบอกขนลุก
เออขนลุกมันเหมือนกับ
<laughs>
อะไรเงี้ยแต่ผมว่าน่ารักดีครับมันยิ้มดี
ผมว่าแฟนคลับ ของผมเนี่ย เขาน่าจะคิดเหมือนผมหรือว่าคนในห้องอัดพี่ๆในห้องอัดคือลุ้นครับว่าคุณจะเพี้ยนไหม <laughs> เพราะว่าแฟนคลับรู้ว่าผมพูดเพี้ยนเป็นประจำ พูดภาษาไทยแปลกๆเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ผมว่าความคิดแรกคือจะรอดไหม <laughs> ก็เขาน่าจะลุ้นกันแต่ คุณว่าแฟนคลับทุกคนน่าจะดีใจแล้วก็น่าจะขอบคุณพี่โตนะฮะว่าที่แบบ ปล่อยผลงานชิ้นนี้ออกมาที่เขารอคอยมานานแล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่โตอีกทีหนึ่งที่ ไลน์มาหาผมวันนั้น
โอ้ย ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ครับผม
ตอนเดือนธันวาปีที่แล้วนี่คุณไลน์มาแสดงความยินดีกับผมกับไบรท์พอดี ผมก็เลยว่า เฮ้ยเราทำ MV แบบ New Normal ดีกว่า แล้วผมให้ไบรท์เต้นนี่แหละ แล้วก็ไปเรียนเต้นกัน แล้วก็เดี๋ยวเราส่งท่าเต้นไปแล้วบอกให้แบบนิชคุณ เต้นกับมันนะอะไรเงี้ย ก็เลย MV นี้ก็เลยเป็นการรวมกันก็คือมีไบรท์เล่น MV เป็น นางเอก MV ครั้งแรกของเขาด้วยครับ แต่เขาตื่นเต้นมากแล้วเขาก็ถามเขาหันมาถามผมว่าแล้วเราเป็นใครเหรอต้องมาเต้นแล้วถ่ายส่งนี้จะคุณไม่อายเหรอผมว่าอายดีแต่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ อะไรเงี้ย
ผมว่าน่ารักครับน่ารักครับแล้วก็จริงๆผมอย่างที่พี่โตบอกคือผมจริงๆใจจริงๆของผมอะผมอยากจะกลับไปถ่าย production ใหญ่ๆเลยแล้วก็แบบถ่ายมี คู่ร้องเพลงด้วยกันเต้นด้วยกันผมดู MV เต็มแล้วน่ารักจริงๆครับแล้วก็ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ อย่างพี่โตเต้นอย่างเงี้ย
อืม
คุณว่าแฟนคลับชอบแน่ๆ แล้วผมดูพี่โตเต้นแล้วแบบพี่โตตั้งใจเต้นมากแล้วน่ารักมากเลยอะฮะ พี่ไบร์ทก็น่ารักตอนเต้น
อืม
คือผมว่า ดูคนที่ดู MV เนี้ยคง อดยิ้มไม่ได้อะครับผม พี่โตเป็นคนที่ professional มากๆนะครับเวลาทำงานตัวผมเองผมก็เป็นคนชอบเล่นเปียโนแล้วก็ผมติดตามพี่โตตั้งแต่ Piano and I
ตั้งแต่ยังไม่รักเธอเลย
ใช่ ก่อน B5 ก่อน B5 ด้วยซ้ำ
ก่อนด้วยครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็น B5 ผมก็เป็นแฟนคลับ B5 ต่อแล้วก็ซื้อ DVD คอนเสิร์ตมาดู
<laughs>
แล้วก็มีวันหนึ่งผมก็ได้เขาบอกว่าคุณจะเดี๋ยวคุณมีถ่ายโฆษณานะ แล้วก็มีถ่ายกับพี่โตรู้จักไหมผมอุ้ย รู้จักครับพี่โตเป็นคนอบอุ่นนะครับแล้วก็ดูแลผมเหมือนผมเป็นน้องชายคนหนึ่งพี่โตเป็นพี่ชาย มากกว่าศิลปินคนหนึ่งที่ผมชอบครับ
โอ้ขอบคุณครับ ผมชื่นชมกับความตั้งใจของเขามาตั้งแต่วันแรกๆที่เขา ทำในสิ่งที่เขาทำแล้วครับตอนนี้เขาไปเกาหลีทำในสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมันใช้ความอดทนความพยายามแล้วมันใช้ความมุ่งมั่นมากอะไรเงี้ยแล้วพอได้เจอได้ทำงานร่วมกันเนี่ยผมรู้สึกว่านอกจากที่เราเห็นความพยายามความตั้งใจของเขาแล้วผมเห็นความเป็นเด็กดีในตัวเขาอะความเป็นคน nice ความเป็นคนไทยที่เราภูมิใจและพูดเนี่ยคือตัวแทนของคนไทย แล้วก็นี่คือสิ่งที่ประทับใจตัวเขา พอเจอกันทำงานร่วมกันเนี่ยรู้สึกว่าคนนี้เป็นน้องเราเราอยาก support น้องเราอะไรเงี้ย แล้วจนวันหนึ่งเนี่ยเรามีเพลงเรารู้สึกว่าเราอยากทำเพลงกับน้องเราอะเพราะว่ารู้สึกว่า มันมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันแล้วน่าจะดีมากเลยอะไรเงี้ย เขาให้กำลังใจผมเหมือนกันนะครับผมจำได้ครั้งหนึ่งเลยมันสำคัญกับผมมากนะเพราะว่าตอนนั้นผมเดินทางไปอยู่ไต้หวันไปกับอยู่ตอนนั้นไปกับ Sony Music ที่ไต้หวันผมต้องไปอยู่ประมาณปีหนึ่งอะผมพูดภาษาจีนไม่ได้เลยผมเดินอยู่คนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าแบบนี่มันทำอะไรเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแล้วผมก็ คุยกับนิชคุณแหละแล้วนิชคุณเป็นคนบอกเองว่าแบบเขารู้สึกอย่างนี้ตอนเขามาเกาหลีนะพี่เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น มันเป็นสิ่งเล็กน้อยมากแต่มันเป็นสิ่งที่ผมจำเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปพี่อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกว่าเป็นความ moment เล็กน้อยที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ระหว่างทางเราก็ช่วย cheer up กันครับผมจนวันนี้ได้มาร่วมงานด้วยกันรู้สึกแบบประทับใจครับเป็นมากกว่าการ featuring ปกติเพราะมันเหมือนกับเป็นพี่น้อง reunion จริงๆมันให้ความรู้สึกนั้นครับ
คือผมถ่ายหนัง เรื่อง Cracked ภาพวาดที่เมืองไทยไปเมื่อต้น2 ปีจะ2 ปีมาแล้วนะครับก็ เขาบอกว่าน่าจะออกปีหน้า เข้าโรงปีหน้าก็หวังว่าทุกคนจะชอบหนังเรื่องนี้นะครับแล้ว ก็จะมีหนังฮอลลีวูดอีกเรื่องหนึ่งน่าจะต้นปีหน้าก็น่าจะออกเหมือนกันครับถึงHottest ของผมนะฮะก็ ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับนานที่สุดเท่าที่ ตั้งแต่ผมเริ่มทำงานเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยที่เราไม่ได้เจอกันข้ามปี ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะฮะ หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
ผมตอนนี้ก็ออกซิงเกิลใหม่ครับ ชื่อว่า <laughs> น่ารักอะไรเบอร์นี้นะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีรายการครับ รายการออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเกษียณสำราญกับคุณแม่หรือว่าโตไบรท์ Channel กับไบรท์เองนะครับ แล้วก็มีรายการทาง Workpoint ด้วย แต่อยากจะขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงเมื่อของผมเองและขอบคุณแฟนเพลงของนิชคุณด้วยนะครับ ที่แบบติดตามเราทั้งคู่มาตั้งแต่ น่ะ10 ปีแล้วอะรอวันที่เราจะได้ไปร้องไปเต้นเพลงนี้ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันกับพวกคุณด้วยวันนั้นครับ